ไข่หวานจะไปยกอุปกรณ์เหรอ
ตื่นเต้นไหม อะไรนะ
ไข่หวานจะไปยกอุปกรณ์เหรออ๋อไปอยู่ด้วยกันก็
เออเดี๋ยวหนูไปยกอุปกรณ์แป๊บนึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาไป
อุปกรณ์มาแล้วอุปกรณ์มา
พี่ไข่อยู่ด้วยกันก่อนหนูอยากอยู่กับพี่ไข่หวานก่อน
เออ
เอ้ยโอ้โห
อ่ะ โอเคได้
อ้าวพี่เกดหนูก็อยู่กับพี่เกดอยากอยู่กับ center คนสวย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อยู่เป็นอยู่เป็น
ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาหนูกันไหมคะ
โอ้โหอยู่ฟัง
โอ้ จำหนูไม่ได้ สงสัยแสดงว่าสวยขึ้นจากครั้งก่อนหรือเปล่า
เอา
เอ้ย น่าฮักแบบนี้เราแบบรับเข้าไปอยู่ในใจได้หรือยัง
เอ้ย
โอ้พูดมาขนาดนี้หนูยังไม่ หนูยังไม่ทันบอกเลยว่าหนูชื่ออะไรทุกคนรู้ไหมคะว่าหนูชื่ออะไร
Valentine
สวัสดีค่ะ Valentine ค่ะ โอ้โหมาขนาดนี้แล้วทุกคนคิดว่าหนูจะแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
ร้องเพลงอ่ะ
ตีกลอง
ตีกลองตีกลองเฮ้ย
เล่นหนูหนูอาจจะเป่ากีตาร์อะไรอย่างงี้
โอ้ย
อ่า
อ่ะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าตอนนี้คุยกับทุกคนสนุกมาก
อ่าพูดเก่งมากพี่กลายเป็นคนเรียบร้อยไปเลย
หนูอาจจะมาช่วยแบบเป็น เอ็ม ซี พี่ไข่หวานในอนาคตอะไรอย่างงี้
เอ้ย
ดีดีอันนี้ดี
อ่า
อันนี้
ทำไม
โอ้ย
เราไม่ดีตรงไหนไข่หวาน
อ๋อ พี่ลูกเกดหนูฝากตัวเป็นพี่เป็นลูกศิษย์พี่ลูกเกดด้วยนะ
พี่เก
ฝากตัวเป็นพี่โอ้
คะ อ่า
อยู่เป็นมาก สุดๆอะ
อ่า ให้ทายว่าหนูจะเล่นเพลงอะไรคะ
เอออ่ะ
อ่า
หัวใจใกล้กันเกือบถูกละเกือบถูกละยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ โอ้โหมนต์รักจิ้งหรีดโอ้โห โหทุกคนมันง่ายมากเลยนะทุกคนหนูชื่ออะไรคะ
อ๋อ Onegai Valentine
แล้วสรุปหนูจะเล่นเพลงอะไรคะ
สาวเชียงใหม่
เฮ้ย ซี จี เอ็ม มันมีเพลงอะไรเกี่ยวกับ Valentine ทุกคนอะไรสาวเชียงใหม่หัวใจใกล้กันนะ
หนู
ซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลหนึ่ง ซี จี เอ็ม
เชียงใหม่หนึ่งหก
เพลง โอ้ยมันมีหลายเพลงเพลงลองเพลงลอง
Onegai Valentine
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องโชว์เลยละกัน
ค่ะแล้วก็เพลงที่หนูจะมาเล่นนะคะเป็นเพลงที่พี่หงหยกคนสวยของเราเพิ่งเต้นไปเมื่อกี้นี้นะคะ Valentine โชคดีนั่นเองค่ะ
เช็คเสียงก่อนเช็คเสียงก่อน one two
ตั้งแต่เกิดเราจะมีโอกาสกี่ครั้ง ที่ได้เจอคนที่เราชอบตัวเขารัก
โอเคครับไอ้
หัวใจ
Valentine
แค่รู้จักความเจ็บปวดบางอย่างที่บนภายใน
วาเลนไท
อาจจะเจอเพียงครั้งเดียวก่อนสุดท้ายหายไปเรื่องบางครั้งกับแผ่นหลัง
น์ โอ
อ้ยากเรียกเธอให้
ย โอ้ย
เธอหัน
โอ้
แต่ในใจไม่กล้าพอทำยังไง
ย
Onegai Valentine ขอโอกาสอีกนะคนดี วินาทีที่ขึ้นบันได
เต้เลยโอ
ไปชมรม้ร้องเพลงฉันรอเธออยู่
ยเอ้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 ย
แต่วันนี้เป็นวันพิเศษจะบอกรักให้ได้คอยอยู่บอกตัวเองอยู่เบาๆท่ามกลางผู้คนมากมาย
เอ้ยเอ้ย
Onegai Valentine ช็อกโกแลตเก็บไว้ให้เธอ เพื่อนคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ ว่าตัวฉันต้องการให้เธอคนดี เธอส่งถึงมือตอนเธอผ่านฉันข้ามไป วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉัน วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉัน
วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉันโช
วาเลนไทน์นี้ขอให้ฉัน โชคดี
คดี
ค่ะ
สุดยอดมาก เพลินเพลิน เพลินไหม เพลินเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะเล่นเล่นผิดไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ตัวได้แก้ตัว
ตื่นเต้นค่ะก็เล่นผิดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับโอเค
ไม่เป็นไรทุกคนดูออกไหมคะว่าเล่นผิด
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้
แหม
ไม่รู้ไม่รู้
ดูไม่ออกเลยนะ
ไม่รู้
ค่ะก็ ถึงจะเพิ่งผ่านถึงจะผ่านวาเลนไทน์ไปแล้วเนี่ยแต่หนูก็ขอให้เดือนหน้าเป็นไอเดือนนี้เป็น White Day นี่นาหนูก็ขอให้ White Day เนี่ยทั้งตัวหนูแล้วก็พี่ๆทุกคนโชคดีด้วยนะคะ ค่ะ
เลิศมาก ประมาณนี้ปราณี